สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับที่ติดตามรับชมช่อง YouTube มาร์คจิรพันธุ์ Official นะครับ วันนี้ก็มีภารกิจอีกหนึ่งภารกิจนะครับ โอ้บ้านหลังนี้ก็งามเลยวะ นี่บ้านหลังนี้ มันออกมาอยู่หน้านะ
ว่าฝรั่ง
บ้านฝรั่ง วันนี้เราก็มีมีภารกิจเช่นเก่าเหมือนเดิมนะครับอยู่บ้านครับ ภารกิจนั่นก็คือ บ่แม่นไปไถนาครับมื้อนี้เพราะว่า รถไถไถนาไม่ได้นะครับไถนาบ่ได้ครับพอฝนตกเบิดขึ้นเลยครับพี่น้องนี่ครับ ดินเปียกครับฝนตกเบิดขึ้น ไถบ่ได้ ก็เลย บ่ได้ไปไถนะครับมื้อนี้หยุดน่าจะหยุดประมาณ สามถึงสี่ วัน เพราะว่าฝนตกทั้งคืนเนาะแต่ว่ามันตกไม่แรงนะพี่ แต่ว่าน่าจะพรุ่งนี้หรือเมื่อรืนน่าจะไถน่าจะไถได้อยู่ นะครับ ก็เลยมีภารกิจครับมื้อนี้มาส่งเฟี้ยงครับโอ้ยหลังนี้งามแต่ว่าเพิ่นออก เพิ่นออกมาอยู่หน้าบ่นั่น
ใครอีกเนาะ ทำไม หน้างานเยอะจัง
ต่อครับภารกิจวันนี้ก็คือ <laughs> เรากำลังไปส่งฟางนะครับ ภาษาไทยก็คือส่งก็คือฟางก้อนภาษาลาวบ้านเฮาก็เฟี้ยงก้อนครับ ตอนนี้กำลังไปส่งฟางครับ ที่ บ้านน้องหว่าไปบ้านดูหน่อยห่างกันประมาณ สามถึงสี่ กิโลครับอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับมาส่งฟางนะครับ นี่ครับมื้อนี้บ่ได้ ปกติส่งเทื่อละสองร้อย สามร้อยก้อนรถหกล้อครับแต่ว่ามื้อนี้นี่ก็คือเจ้านี่เพิ่นก็สั่งตลอดแต่ว่าก็สั่งมาเทื่อละบ่หลายครับสั่งเทื่อละสามสิบก้อน นะครับมาส่งเพิ่นอยู่ที่บ้านดูหน่อยครับพี่น้องครับบรรยากาศ บรรยากาศบ้านเฮา สั่งเพิ่นสั่งฟาง สามสิบก้อนครับวันนี้ก็เลยกลายเป็น บ่แม่นเด็กขับรถไถครับวันนี้เป็นเด็กส่งเฟียงนะ เด็ก เด็กส่งเฟียงหรือส่งฟางนะครับวันนี้นะครับ สามสิบก้อนนี่ค่าเดียว บ่เกินสิบ ยี่สิบนาที มาส่ง
แต่ขับรถเป็นชั่วโมงครับ
ขับรถเป็นชั่วโมงนี่ไม่ใช่อะไรนะฟางหล่นตามทางนี่ไหม สั่งสามสิบก้อนเหลืออยู่สิบก้อนอย่างนี้ไหม เพราะว่า ฟางเขาอัดไปหลายแห้งครับอัดไปเยอะนะครับ อัดไว้เป็นหมื่นๆก้อนนะครับ อัดไว้ทุกปี แล้วก็ผู้ใดสั่งก็ไปส่งหรือว่า อันนี้ราคา ราคาเพิ่นสั่งมากับ ไปส่งก็ดีอีกราคาหนึ่งหรือว่าราคามารับเองก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ฟางก้อนนะครับเรามีขาย นะครับโอ้หน้าเพิ่นอยู่นี่ตัว <laughs> ไก่หน้าเพิ่นครับพี่น้อง
เลยเลย
ถอยถอยถอยพี่ถอย เสียเลยครับ โอ้ยไม่เบิ่งจากของใน YouTube เลยมัน
นี่ขับแค่หกสิบนะ ถ้าขับร้อยหนึ่งเลยไปไกล
เสียเลย นี่ครับ
เอาเข้าเข้าไปได้ไหมเนี่ย
เจ้าของหน้าเอาเอาทั้งหน้าเขาไปได้ป่ะ มันแรงเขาไปได้ป่ะ เขาได้อยู่ครับ เขาได้ไหมพี่
เข้าได้อยู่ครับถ้ามันไม่ติด
ถอยขึ้นไปไหม เพิ่นเอาไว้เอาเพิ่นเอาไว้ห่มน้ำสานี่มันนะ ต้นน้ำสาตรงเนี้ย
ไม่พ่อกันได้มั้ง
เออถอยถอย
เอารถจะออก
เดี๋ยวถอยเดี๋ยวถอย <laughs> เดี๋ยวถอยเขาก็ได้ครับ
ไปข้าวเนาะ
เออ เอาเอาไปเทิงนี่หรือไปทั้งล่างคุณครับ มองซอปูนมานะ หรือมาเสียวทั้งหน้าเขาเอาทั้งเอาข้างหน้าเข้าไปกลับรถตรงนี้ก็ได้นะพี่ ไปเลย พุ่งพุ่งแล้วเลยพี่ พุ่งเข้าไปเลย รถเรามันแรงอยู่แล้ว โอ้ <laughs>
ตรงไหนตรงไหน
เป็นเนี่ยเอาไว้ตรงตรงปูนนะครับ
เนี่ย ไว้ตรงปูน
ใช่เราต้องถอยถอยไปตรงเสาปูน
เดินเอาลงอย่างนี้เลยได้ไหม
เออได้อย่างนี้ก็ได้
อุ้ย จมจม
นี่ครับ
จมแล้วเนี่ย
โอ้รถ สภาพรถส่งของ นี่ครับหอดหน้าผมนะครับ ส่ง ส่งเฟี้ยงครับพี่น้อง วันนี้ภารกิจสามสิบก้อนครับ สามสิบก้อนป่ะครับ มา แกเชือก เอาฟางลงก่อนครับพี่น้องครับ ยังไม่กดนั่น โอ้ นี่นะครับพี่น้อง ชีวิต ชีวิตต้อง <laughs> แต่ว่าข่อยเที่ยงนี่ ข่อยบ่มักปานใดว่าข่อยว่ามันคาย แต่ว่าก็ต้องให้เฮ็ดคือเก่าครับ เพราะว่า มันเป็นอาชีพของเรา ครับ ส่งเรียบร้อยแล้ววันนี้ สามสิบก้อนเล็กๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ สามสิบก้อนใส่รถไปกลับมา โอ้ย ซ้ำนี่หนึ่งก็เศร้า ไถหน้าบ่เมียไปนี่เด้อ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จภารกิจนะครับ ส่งฟางสามสิบก้อนเพราะว่าแล้วน้ำมันเบิดแล้วรถเจ้า เป็นการ เสร็จภารกิจ ฮ้อน สามสิบก้อนนะครับเล็กๆวันนี้ นะครับ หากินไปซ้ำตายพี่น้องเอ้ย ชีวิต ลูกเจ้าไห่เจ้าหน้า เจ้าไห่เจ้าหน้า อีสานบ้านเฮา หากินไปหากินซ้ำตายคือเพิ่นว่า บ่ต้องเอียงมากมาย บ่ต้องปรุงบ่ต้องแต่ง ให้มันหรูหราดอกชีวิต อันใดมีความสุขสบายใจก็เฮ็ดไป ถ้าเอาเงินก่อนครับพี่น้อง รอเอาเงินนำเจ้าภาพครับ สามสิบก้อน ก้อนละสามสิบห้าบาท ก็จะประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ เบิ่งเป็นใจติดพ่อบ่ ก็ไปโดนแท้ ฮวน
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นั่นแหละ หนึ่งพันห้าสิบบาท ดูแกจะให้ติปเราไหม ไม่ได้จ่ายพันหนึ่งสมมุติ
ติ๊บเลยจะขอรถ
เป็นเด็กส่งฟางหนึ่งวัน มืออื่นนาติไทยหน้าใดนะครับ มือฮื้อ
เมื่อกี้บอกสามสี่วัน
เออคิดว่า คิดว่าน่าจะไทยได้แล้วก็เมื่อเรนก็จะไป รับ ไปรับพี่ ไปรับพี่แอนอยู่กรุงเทพนะครับ พี่แอนไปถ่ายงาน สามสี่ห้าวัน ถ่ายซิทคอมพี่น้องระเบิดเถิดเทิง นะครับแล้วก็ I Can See แล้วก็ หัวท้ายไตก่อนนะครับสามรายการ นะครับพี่น้องมาแล้ว ว่าแมนวะ รถ
ยังซ้อนยามนอนยามดังยังซ้อนยามนอนยามนั่งแล้วมาเป็นบางครั้งบัดยามอายบ่สี
รถขายลูกชิ้นครับ โอ้ยก่อนบ่ได้เอาเงินมากก่อนพ่อมีเงินซื้อเจ้าดอก
เจ็ดสีทรงสำลงสมใจคนรอสมสอน ส่ง สอง
ลงมอนคนจีจ้าเจ๋ย รถขายลูกชิ้นครับ
เกี่ยวข้าวดอรแมนสานต่อกัน
มาแล้วครับพี่น้อง ได้ยินเสียงรถน่าจะแมนคันนี้ครับ สิ่งที่เรารอคอยนะครับแมนอีหลีครับ
ลงไว้เหรอ
หนึ่งพันห้าสิบบาท
ฟังเลย หล่นเสีย <laughs> อยาก
ว่าจากตัวครับ
สามหัวตะเลียง
มาครับ
หัวตะหัดเลียง
ขอบคุณครับ
เราเดินทาง
ไป ขอบคุณครับยังไปจ้างไหมด้วยครับ ครับ หนึ่งพันห้าสิบบาทครับ ไปครับ มันปีใดป่ะประตูเราเจ้าเนี่ย
ได้ แล้วนี่นี่ข้างบน ขึ้นไปขึ้นยัง
เกือบเดียว โอ้
ได้
นี่ครับ สิ่งที่เราตามหา สามสิบก้อน นะครับ มีหน่อยกินตามหน่อยมีหลายกินตามหลาย อันไหนงานใหญ่ก็ว่ากันไปอันไหนงานหน่อยก็เฮ็ด
เคยส่งห้า ห้าหกร้อย
เคยส่ง หกร้อยก้อนรถหกร้อยสองคันเนาะ วันนี้มาส่งสามสิบก้อนก็แปลกๆอยู่เลย หลาแน่ยังน้อย หลาแน่ยังน้อยครับ ตรงนี้มันเป็นป่าอะไรทำไมเขาไม่มาเอาออก
สารปู่ไง
เออศาลปู่อยู่ตรงนี้เนาะ นี่ครับ แต่ถือว่า เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจ ของมื้อนี้ครับ ของการส่งเฟี้ยงครับ เก็บเล็กผสมน้อยครับ นี่นะครับพี่น้อง หลังจากที่ ไปส่งเฟี้ยงมา ครับตกแรงมากเก๋า เฟี้ยงแห่งว่ากินครับ นี่ครับ เฟียงเรามี มีเยอะ นะครับเต็มโกดังเลย นะครับว้ายลูกชาย ลูกชายพ่อ ไม่หยังก็มากินอยู่นี่ผู้เดียว หืม ก็มากินอยู่นี่ผู้เดียว สีงามครับตัวนี้ บอกเลยว่าที่เด็ดครับ นี่ครับ ครับเฟี้ยงแห่งว่างหัวตะเลียว ตกเฟี้ยงมากอะ สะสะให้มันกิน มือ เนี่ยมือแรก บางหันนี่กินบางหันนี่กินหญ้าไปแล้วครับ กินหญ้าไปแบบบักหลายเลยครับบางหันนี่ ตัดหญ้าให้แล้วนะครับ ตกเย็นมากอะ กินเฟี้ยง แต่จะมีหัวอาหารให้ นะครับ อันนี้ก็ตัวใหญ่ โอ้ยกินยังไงเนี่ย หืม โอ้ยอิ่มคักแต่ละตัวก็ได้ นะ ฟาร์มวัวเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมสิขยายออกไปอีกอยู่ นะครับตอนนี้อยู่นี่ประมาณสิบกว่าตัวไม่พอยี่สิบเดี๋ยวครับ นี่ครับ ผมสิขยายออกไปอีก ขยายมาทั้งข้าง เดี๋ยวให้ มีงบประมาณออกมาก่อน ก็สิเป็นสามสิบสี่สิบห้าสิบตัวไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงซ้ำนี่ไปก่อน นะครับ โอ้ยห้องเอ็ดหยัง เอ้ยบอกน้อยๆนี่ก็มากินน้ำหมู ก็สิประมาณนี้แหละครับชีวิตมื้อนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวสิว่าบ่ถ่ายลงให้กันเบิ่ง <laughs> ว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ นะครับ ก็สิว่าห่างหายจาก YouTube ไปเลยก็ เพิ่งถ้ามีเวลาผมก็สิถ่ายลงให้เบิ่งนะครับทักทายกันขอบคุณแฟนเพลงแฟนหมอลำ เอฟ ซี แฟนคลับที่ว่ายังให้กำลังแรงใจ ยังให้แรงเชียร์แรงใจยังรอติดตามผลงาน ไม่หยังล่ะ ยังให้กำลังใจยังติดตามผลงานแล้วก็รอเบิ่งสถานการณ์นะครับ หน้าเวที บนเวที ว่าเวทีแสดงสดของหมอลำมันสิเล่นได้ยามใดนะครับก็รอเบิ่งสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปของมาร์ค จิรพันธ์นะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ขอบคุณครับ